สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย Air Shirt
Men's Trick นะฮะสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ และวันนี้ครับอยู่กับโปรน้ำตาลครับ สวัสดีครับโปรน้ำตาลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มี trick อะไรดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นเรื่องเพิ่มความแม่นของเวลาเราจะพิชไม่เกิน100หลา
โอ้โห อันนี้ผมว่านักกอล์ฟหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะ amateur เนี่ยมีปัญหารวมถึงตัวผมด้วย เวลาตีไปเนี่ยบางทีเหลือระยะไม่เต็มเหล็ก ตียังไง ต้องถามโปรน้ำตาลอย่างนี้ว่าทำยังไงบ้าง
จริงๆ คือมันก็แค่เหมือนขึ้นให้น้อยลง แต่ว่าเหมือนพอเราขึ้นน้อยลงเนี่ยเราเหมือนบางที speed timing อะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช่มันก็แบบทำให้ตีไม่โดนแล้วก็ระยะมันก็เลยเพี้ยนไป
ครับผม ได้ต้องถามโปรน้ำตาลอย่างนี้ว่าเอาผ้ามาเนี่ยเอามาเช็ดหน้าผมหรือเอามาทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะวันนี้
อันนี้เอา
เป็นตัวช่วย
เป็นตัวช่วย ตัวนี้ก็คือสามารถทุกคนมีผ้าขนหนูอยู่แล้ว
ที่จะทำ
เอาติดไปจากบ้านเลยคือผ้าที่เหมือนกับเช็ดผมเนี่ยได้เลย ตัวนี้คือมาช่วยให้เราตีแม่นขึ้นได้เหรอโปรน้ำตาล่
ได้ค่ะ ใช
อ่ะวิธีการใช้ผ้าตัวนี้ทำยังไงครับ
เนี่ยค่ะ คือก่อนที่เราจะตีใช่ไหมคะ เราก็แค่เอาเหมือนเอามันแนบไว้ทั้งสองข้างตรงนี้
ครับ แนบไว้
ตรงใต้รักแร้ตรงเนี้ยค่ะสองข้างแล้วเราก็ตี
ครับผม ฮะ
ใช่
แค่นี้
คือจริงๆคือตัวเนี้ยเราเอามาช่วยเพราะว่าเหมือนบางทีแบบนักกอล์ฟ amateur หรือว่าแบบ เป็นสมัครเล่นอะค่ะเขาจะใช้มือเยอะมากในการที่จะตีลูกระยะสั้นๆเพราะเขาคิดว่ามันไม่ต้องหมุนเขาก็เลยใช้มือตีแทน
อ๋อ ต้องถามโปรน้ำตาลอย่างนี้ว่าความจริงเนี่ยวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับของการเล่นลูกที่ไม่เรียกว่าไม่เต็มสวิงเนี่ยเราควรจะใช้ส่วนไหนของร่างกายตี
ต้องใช้กล้ามเนื้อใหญ่อะค่ะจริงๆจริงๆใช่ใช้
กล้ามเนื้อใหญ่ก็คือใช้ลำตัว
core body ใช้ลำตัวในการเคลื่อนไหวไปพร้อมกับแขนมันจะทำให้เราเหมือน
ครับผม
control มันได้ง่ายขึ้น
อ๋อปกติเนี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟ
อืม
am ทั้งหลาย amateur ทั้งหลายถ้าเกิดลูกสั้นตีไม่เต็มระยะแขนล้วนๆโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองทริคนี้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวผ้าขนหนูเนี่ย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่
หลักการคือเอาผ้าขนหนูมาหนีบตรง
เนี่ยค่ะสอดไว้ ใต้รักแร้ไว้สองข้าง
ใต้รักแร้ ครับผม
ทีนี้ลองสวิงดูก่อนก็ได้ค่ะ ทีนี้
คือ
คือปกติใช่ไหมคะเขาจะเหมือนใช้มือในการแบบตี
ครับ
แต่พอใช้ผ้าขนหนูหนีบเนี่ยมันเหมือนจะตัวมันจะต้องหมุนไปด้วย
มันไม่หมุนไม่งั้นถ้าใช้มือตีก็ร่วงผ้าก็จะร่วง
ใช่มันใช่ใช่ค่ะคือถ้าเราใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตีแขนข้างใดข้างหนึ่งในการตีไป
โอเค เดี๋ยวผมลองดูก่อนเอาแบบ ปกติก็คือถ้าเกิดใช้มือตี เนี่ยร่วงแล้ว
ยังไงก็ร่วงใช่ค่ะ
ใช่เลยคืออันนี้เนี่ยถ้าใช้มือตีเนี่ยโดยที่ไม่ใช้ลำตัวตีก็คือร่วงแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราลองใช้ลำตัวขึ้นดู
อ่า
ตรงออกเป็นช่อเลยฮะลูกนี้
ดีค่ะ
แม่วันนี้ผมพิชเกือบได้ฮะเมื่อกี้กะประมาณ60หลาใช้ได้เลยคือตัวนี้เนี่ยก็คือเราใช้ลำตัวตีเมื่อกี้ลูกที่ออกไปเนี่ยก็คือค่อนข้างตรงเพราะว่าเราเหมือนกับใช้ลำตัวเราใช้กล้ามเนื้อใหญ่ข้อดีคืออะไรของน้ำตาล
ใช่ <laughs> ใช่ ข้อดีคือระยะมันจะแม่นขึ้นแล้วก็การโดน
ครับผม
Impact เนี่ยมันก็จะโดนเต็มลูกมากขึ้นค่ะไม่หลังลูกไม่ top ไม่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าเราซ้อมบ่อยๆอะค่ะเราใช้ตัวเนี้ยคือเราจะฝึกได้ทุกระยะจริงๆฝึกจนถึงเหล็กกลางเหล็กอะไรก็ได้เพื่อบางคนเนี่ยใช้มือขึ้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนอะอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่ช่วยเพิ่มความแม่น
อ๋อคือตัวนี้เนี่ยคือไม่ใช่แค่ระยะที่เรียกว่าระยะกักหรือระยะที่ไม่เต็มเวชนะครับผมก็สามารถใช้ได้ถึงเหล็ก7เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหตัวนี้นี่เรียกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการใช้มือในการตีเยอะนะครับลองทริคนี้ดูก็คือเอาผ้าขนหนูเนี่ยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงรักแร้ทั้งสองข้างนะครับผมก็สามารถช่วยให้คุณใช้กล้ามเนื้อใหญ่หรือลำตัวได้มากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราได้ลองเหล็กสั้นไปแล้วนะครับเหล็กสั้นเมื่อกี้เนี่ยระยะที่เรียกว่าระยะไม่เต็มนะครับระยะที่เป็นระยะแบบไม่เต็มเหล็กโอเคเรามาลองเหล็กเรียกว่าเหล็กกลางดูบ้างคือเหล็ก7แล้วกันเหล็กคู่ใจของนักกอล์ฟทุกคน เหล็ก7เนี่ยมีวิธียังไง
ก็วิธีก็คือเหมือนกันค่ะแต่เราอาจจะไม่ต้องตี full swing ขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเราฝึกร่างกายเราให้มันรู้ว่าเออเราจะต้องใช้ลำตัวหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฝึกร่างกายเราให้มันละ ก็คือหลักการเดียวกัน address ปกติ
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับเหล็ก7
<coughs>
ทิวปกติ
นิดนึงค่ะ ใช่
เราก็ลองดู
ใช่ค่ะ คือตัวนี้เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะระยะขนาดไหนเราแค่โฟกัส
แต่ เราจะได้ใช้ลำตัว
ใช่ค่ะ
ในการตี
ใช่
มันก็จะเป็น half swing เนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้ความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นเพราะเราใช้กล้ามเนื้อใหญ่ในการตี
ใช่
นะครับยังไงวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะน่าจะได้ทริคดีๆนะคือการใช้กล้ามเนื้อใหญ่ตีเนี่ยยังไงความแม่นยำก็จะเพิ่มมากขึ้น
ต้องใช่ค่ะแน่นอน
นะครับดีกว่าใช้แขนแน่นอน อยากให้ท่านผู้ชมนะทางบ้านเนี่ยเอาทริคนี้เนี่ยไปลองใช้กับวงสวิงท่านแล้วกันเพราะว่า Training Edge ตัวนี้เนี่ยมีทุกบ้านอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคครับยังไงวันนี้นะผมว่า Training Aid ชิ้นนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะมีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับสามารถนำไปใช้เพื่อเกมกอล์ฟของคุณจะได้ดีขึ้นยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโปรน้ำตาลมากๆนะครับสำหรับทริคดีๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
I think that there's definitely a market for people that are just everyday players.
Yeah, I would argue it's even better for regular golfers because, I mean, cranks and long drive, because, you know, they have such a high quality face that they just do well long drive.
This is really a culmination of a lot of things coming to make this driver for us. We know it's the best we've ever made, and we think it's the best on the planet. My name is Lance Reeder, and yes, you can hit crank too.